10 พฤษภาคม แล้วเบิ่งดูล่ะพี่น้องบักมี่หน่วยใหญ่ใหญ่ โลนพายุเข้า สว่างบ้านงิ้วสกลนคร สิผ่าบักมี่ซ้อ <laughs> ครั้งแรกที่ผ่าบักมี่เด้อพี่น้องเด้อจักสิผ่าเป็นบ่เป็น โลนเมื่อคืนนี่ทรงมันเป็นแหลมๆอยู่มันสิสุกอยู่ บ่แม่นทุเรียนเด้อนี่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวๆๆๆหมุนอีกฝั่งทางหนึ่งกัน คันแม่นบักทุเรียนหน่วยใหญ่ปานนี้คือสิคักเนาะ เดี๋ยวๆสิผ่าสู่กิน แกะได้บ่วะ เดี๋ยวๆๆมันสั่นเนาะอูเมด บักมี่มันหน่วยใหญ่ สิได้กินบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ครั้งแรกในการผ่าบักมี่พร้อมเด้อเด้อ แต่ก่อนบ่เคยผ่าจักเทื่อ เป็นจั่งใด เอ้าคือบ่เหลียงหือบักมี่เรือนข้อยคือบ่เหลียง <laughs> บานดุลองดู โอ้ยฮ้อนฮ้อน มันโลน
พอดีกินละสำหรับคนเบาหวานบ่หวาน
กำลังแซ่บ <laughs> บ่หวานคักแล้วก็บ่
พูบักใหญ่ พูบักใหญ่
พูใหญ่คักอีหลี แต่ว่าสีมันสิสีอ่อนๆหน่อย โอ๊ย น้ำมันพืชอีกจักหน่อยก่อน <laughs> สั่งให้กันนี้ไปหากินข้าวบัดนี้ มันก็จะเป็นหยัง สีคือบักทุเรียนคักอยู่เด้สีนี่เอาเนาะสีบักทุเรียนนี่
พิษพายุเนาะ
พายุมาก่อนมันละโลน มันบ่ทันได้เที่ยคักมั้งแม่นบ่ เขาพางได้วะ
น่ะเอาใจกลางมันออกก่อน
มันนวลใหญ่ดอกปาดถิ่มแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยัง
ดึก ดึกเข้าป่า ปาดแล้วแล้วก็ดึกเข้าป่าบัดนี้กินบ่ได้บ่แซ่บ
เบิ่งในอันนั้นแม่มันสิมีมีดแบบว่าผ่า
เออเป็นอันนั้นน่ะ
ที่เขาเจ้าผ่าขายแหมเออเป็นงอๆแหม
โอ้ยปีละหน่วยหนึ่งก็อย่าสิมาซื้อไว้ถ้าใส่ได้เถอะ
คือบ่สำหรับครั้งแรกในการผ่าบักมี่
แต่ว่ากูได้กินเลยเด้
เนี่ย อันนี้ก็สวยบ่ได้
โอ้ยเร็วเลยเถอะ
โซ่ นวลใหญ่อยู่เด้ มันบ่ได้สุกคักมันหล่น พายุเฮอริเคนมาก่อนมันก็เลยร่วง
พูดนะพูดว่าไงปาดโซ่ดูปาดโซ่ดู
ปาดโซ่ดู
โอน
โอ้ยว่ามันอันนั่นบักทุเรียนน่ะรสใหญ่คักใหญ่คัก <laughs> โอ้ยบักทุเรียนยังซะมาเหนียวเด้อ
<laughs> มายางหลายเด้อติทุเรียน
พูดหน่วยใหญ่เด้นวลใหญ่อยู่เด้ พูดเอาจบ